เพราะนั้นทุกท่านเนี่ย จึงมีส่วนหมดเลย ในการช่วยเผยแพร่พระธรรม มีส่วนอย่างไรเล่า คือ ใจของท่านต้องเป็น ความสงบที่ปราศจากความปรุงแต่ง เข้าถึงความสงบ ที่เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้เรียกว่าวิสังขาร มันเป็น ธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่ใช่เราไปปรุงแต่งให้เขาสงบ แต่เขาเป็นธรรมชาติที่ สงบเพราะปราศจากความปรุงแต่ง ด้วยธรรมชาตินั่นเอง เราจึงเผยแพร่ พระสัทธรรมนั้นได้ คือ เผยแพร่พระสัทธรรมที่เป็นความสงบออกมาจากใจที่ไม่ปรุงแต่ง จึงจะเป็นการเผยแพร่ พระสัทธรรมคำสอนของพุทธเจ้า ที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราเผยแพร่ออกมาจากความปรุงแต่งมันก็จะเป็นความปรุงแต่ง มันไม่ได้ ออกมาจากใจอันบริสุทธิ์ เหมือนดังพระพุทธองค์ ทุกท่านจะต้อง เพียร อย่างหนัก ไม่หลงไปกับธรรมชาติปรุงแต่งในใจตน และไม่หลงไปกับธรรมชาติที่ปรุงแต่งภายนอก แล้วท่านก็จะเข้าถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง ซึ่งมันมีอยู่แล้ว ท่านไม่ได้ไปทำมันขึ้นมาใหม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งโดยธรรมชาติท่านจึงทำให้มันเป็นไม่ได้ท่านจึงไม่ได้ไปทำมันขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ไปเพียร ทำใจที่ไม่ปรุงแต่ง ขึ้นมาใหม่ เพียงให้รู้ว่า อันไหนปรุงแต่งก็คือปรุงแต่ง มันไม่ใช่ธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง อันไหนเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งมันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่ง อันไหนปรุงแต่งก็ให้รู้ว่ามันปรุงแต่งอันไหนเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ก็ให้รู้ว่าเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้แค่นี้เอง เดี๋ยวมันก็รู้แจ้งแก่ใจว่าถ้าหลงไปเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งย่อมเป็นทุกข์ ถ้าเมื่อไร รู้จักธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้เรียกว่านิพพานธาตุ นั่นแหละมันจะพ้นจากทุกข์และพ้นจากวัฏสงสาร แล้วก็ เมื่อรู้จักแล้วมันก็จะรู้จักว่าต้องอยู่กับสิ่งนี้ อยู่กับธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งนี้ มันจะพ้นทุกข์และพ้นจาก ความเวียนว่ายตายเกิด ก็เพราะอยู่กับธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้นี้ ต้องพบซะก่อน แล้วก็ เมื่อรู้จักเขาซะแล้ว ต่อไปก็จะรู้จักว่าอยู่กับใครถึงจะไม่ทุกข์ ถ้าอยู่กับธรรมชาติที่ปรุงแต่งย่อมเป็นทุกข์ อยู่กับธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ นั่นแหละก็จะพ้นจากทุกข์ ไม่ใช่เอาตัวเราไปอยู่ แต่ใครเรารู้ว่าอยู่กับธรรมชาติใดก็คือรู้ออกมาจากใจ รู้ออกมาจากใจ เพราะนั้น ท่านจะต้องรู้ออกมาจากใจทุกปัจจุบันขณะว่า ทุกปัจจุบันขณะ เนี่ย ภายในใจของท่านเนี่ย ก็อย่างนี้มันเป็นปรุงแต่ง อย่างนี้เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ โอ้อย่างนี้เป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่ง มันเกิดเองก็ดับเอง เกิดเองก็ดับเอง โอ้อย่างนี้เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ มันเป็นธรรมชาติคนละประเภท ธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ มันก็เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ของมันเอง เราไม่อาจไป พยายามดับธรรมชาติที่ปรุงแต่งให้มันไปเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งเพราะมันเป็นธรรมชาติคนละประเภท สำคัญที่สุดมันเป็นธรรมชาติคนละประเภท ธรรมชาติที่ปรุงแต่งที่ภาษาสมมุติเรียกว่าสังขาร กับธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้เรียกว่าวิสังขารหรืออสังขตธาตุอสังขตธรรม มันเป็นธรรมชาติคนละประเภท ไม่อาจจะไปดับไล่ดับธรรมชาติที่ปรุงแต่ง ให้ไปเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งได้ เราจะไปกดหัวธรรมชาติที่ปรุงแต่งให้มันเงียบสงบสงัดแต่มันกดได้อย่างไรก็ตามเก่งที่สุดได้แค่เนวสัญญานาสัญญายตนะ ใน อรูปฌาน ที่4หรือฌานที่8เสร็จแล้วก็ต้องถอนคืนกลับมาเป็นความปรุงแต่ง การที่เรากดหัวธรรมชาติที่ปรุงแต่งไว้ได้ ด้วยอำนาจของฌาน อำนาจของสมาธิ เหมือนหินทับหญ้า อย่างเก่งที่สุดก็คือฌานที่8รูปฌาน4อรูปฌาน4เนวสัญญานาสัญญายตนะ คือมีสัญญาเหมือนไม่มีไม่สามารถเอาไปใช้ได้ แต่ถึงอย่างไร เมื่อ ไม่สามารถเอาสัญญามาใช้ได้ ดับสัญญาดับสังขารความปรุงแต่งหมดสิ้น แต่ก็ไม่สามารถดับได้ตลอดไป เมื่อถึงกำหนดเวลาที่อธิษฐานจิตไว้ก็ต้องออกมาปรุงแต่งตามปกติ ดังนั้นในสมัยที่พุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้ จึงไม่มีใคร ที่เข้าฌานจนนิพพาน ถาวรได้ จนกระทั่งพุทธเจ้ามาพบธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่ง คือ ธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้เรียกว่าวิสังขาร หรืออสังขตธาตุอสังขตธรรม หรือนิพพานธาตุหรือสุญญตาธาตุ นั่นแหละ มันจึงพ้นจากธรรมชาติที่ปรุงแต่ง ดังนั้นที่ผู้พยายามไปไล่ดับ รู้เท่าทันความปรุงแต่งรู้เท่าทันความปรุงแต่งเพื่อจะไล่ดับความปรุงแต่ง ให้มัน เงียบสงบสงัด อันนี้เป็นความเข้าใจผิดพลาดมหันต์ เขาจะไล่ดับได้อย่างไรอ่ะ เขาไม่สามารถจะไล่ดับความปรุงแต่งเนี่ย ได้เก่งเท่ากับผู้เข้า ฌานที่8ดังนั้นเอาสติปัญญาของมนุษย์ธรรมดา ไปไล่ดับยังไงไม่มีทาง นอกจาก เข้าได้จนถึงฌานที่8นู่น เนวสัญญานาสัญญายตนะ ถึงจะดับสังขาร ได้ชั่วขณะ ได้ชั่วคราว เสร็จแล้วก็ต้องกลับมาคืนสู่ความปรุงแต่งเพราะธรรมชาติ ชื่อเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นธรรมชาติปรุงแต่ง จะสะกดเขาไว้ได้ยังไงก็ตามถึงจนถึงฌานที่8มันก็ต้องกลับคืนมาเป็นความปรุงแต่ง มันไม่สามารถทำธรรมชาติที่ปรุงแต่งให้ไปเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ โดยธรรมชาติ ที่เรียกว่า นิพพานธาตุ นั่นแหละ จนสิ้น ยึดถือธรรมชาติที่ปรุงแต่ง สิ้นยึดถือธรรมชาติที่ปรุงแต่ง คือ รู้แจ้งด้วยใจว่า เนี่ยลักษณะอย่างนี้เรียกว่า ธรรมชาติที่ปรุงแต่งในใจ หรือค้นพบว่าธรรมชาติที่ปรุงแต่งก็คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีความเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดาย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา อ๋อนี่คือธรรมชาติที่ปรุงแต่ง จากไม่มี แล้วก็มีขึ้นมา มีแล้ว เมื่อสิ้นเหตุปัจจัยก็มีความดับไปเป็นธรรมดาแล้วก็มีขึ้นมาใหม่อีก แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาแล้วก็มีขึ้นมาใหม่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา อ๋อนี่คือธรรมชาติฝ่ายปรุงแต่งเป็นเช่นนี้เอง ไม่ว่าจะใช้ความสามารถจนถึงฌานที่ถึงฌานที่8ก็ดับเขาได้ชั่วคราว ไม่สามารถดับเขาได้ถาวรทำให้เขาไปเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ที่เป็นนิพพานธาตุ นิพพานธาตุ พ้นจากสภาพความปรุงแต่ง ก็ต้อง รู้แจ้งจากใจว่า รู้แจ้งจากใจ ว่าเนี่ย ใจแน่ๆเป็นผู้รู้แจ้ง ใครเรารู้แจ้งไม่ใช่เอาสติปัญญาของมนุษย์เนี่ย ที่จะไปรู้แจ้งได้หรอก เพราะสติปัญญามันก็แค่เล่าเรียนเขียนอ่านจำได้หมายรู้ ใครเรารู้แจ้งได้ใจอะสิรู้แจ้งออกมาจากใจ ว่าเนี่ยกิริยาอาการในใจอย่างเนี้ยถ้ามันมีกิริยาอาการจากไม่มีแล้วมันมีกิริยาอาการมาไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์คิดนึกตึกตองปรุงแต่งอะไรก็ตาม มันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหมดจากไม่มีแล้วมีขึ้นมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคิดนึกตึกตองปรุงแต่ง มีความรู้สึกมีอารมณ์อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลไม่ว่าจะถูกใจไม่ถูกใจมันเป็นธรรมชาติปรุงแต่งหมด ไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ ไม่ใช่เป็นนิพพานธาตุไม่ใช่เป็นสุญญตาธาตุไม่ใช่เป็นวิสังขารหรือสังขตธาตุอ๋อมันเป็นธรรมชาติคนละประเภท มันเป็นอย่างนี้เองพอรู้ว่ามันเป็นอย่างเนี้ย มันก็ไม่มีใครไปยุ่งวุ่นวายกับธรรมชาติที่ปรุงแต่ง เพราะว่าธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งมันมีของมันอยู่แล้ว เมื่อไม่ไปวุ่นวายกับธรรมชาติที่ปรุงแต่งเพราะมันแยกออกว่าอ๋อในธรรมชาติในใจเราเนี่ย มันมีธรรมชาติสองประเภทคือธรรมชาติที่ปรุงแต่งได้เกิดดับได้กับธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่ปรากฏความปรุงแต่งเลย อ๋อมันมีธรรมชาติอยู่สองอย่างเมื่อพบธรรมชาติในใจมีสองอย่างแบบนี้ ใจมันก็รู้แจ้งว่า ถ้าไปเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งเมื่อไหร่เนี่ยทุกตาย ทุกตั้งชาตินี้แล้วทุกตั้งชาติต่อๆไปเพราะไอ้ที่จะไปเวียนว่ายตายเกิดในภพทั้งสามมันไปจากธรรมชาติปรุงแต่งหมดเลย กามโลก โลกที่เสพกาม รูปโลกโลกที่เสพฌานเสพฌานรูปฌาน อรูปโลกความปรุงแต่งเสพอรูปฌานมันไปจากความปรุงแต่งหมด เพราะฉะนั้น จะพ้นจากโลกทั้งสามได้และพ้นจากทุกข์ได้เพราะความทุกข์กิเลสตัณหาและความทุกข์ไปจากธรรมชาติปรุงแต่งหมด ถ้าเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ที่เรียกว่านิพพานธาตุหรือสุญญตาธาตุหรือวิสังขารเรือสังขตธาตุ นั่นแหละ หนึ่งเดียวเท่านั้นเรียกว่าเอโกธัมโม จึงจะ พ้นจากทุกข์ พ้นจากโลกทั้งสามพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้
หนูสงสัยค่ะเรื่องเข้าฌานนะคะหลวงตา ที่หลวงตาบอกว่ามันจะขึ้นไปที่ฌานที่แปดเราเข้าฌานอย่างเงี้ยเหมือนกับเราไปดับก็คือเหมือนเราไปสะกดจิตเอาไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อำนาจของฌานมันเลยสงบอยู่ด้วยอำนาจของฌาน
อ๋อโดยอำนาจ
การสะกดจิตไม่คนละอย่างกัน
อ๋อเจ้าค่ะ
คือการสะกดจิตคือให้จิตมันนิ่งโดยไม่ได้เข้าฌาน
เป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นอีกแบบหนึ่ง แต่การเข้าฌานด้วยอำนาจของฌานจิตมันไปนิ่งอยู่ในอารมณ์ฌาน
อ๋อเจ้าค่ะ
สะกดจิตคือมันนิ่งโดยไม่ได้เข้าฌาน กับมันไปอยู่ในอารมณ์ของฌาน ตอนนี้ท่านก็จะรู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร พระพุทธเจ้าเคยเข้าฌานมาจนถึงฌานที่8แล้วเรียนกับอาราธบท เข้าได้ถึงฌานที่7มาต่อกับ อาจารย์อุทกดาบสเข้าได้ฌานที่8แต่ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้ เพราะ สังขารเนี่ย ดับได้ ชั่วคราวในฌานที่8แต่เสร็จแล้วก็ต้องคืนตัวกลับมา สังขารตามปกติ จึงพ้นทุกข์ไม่ได้ถาวร ในนามพระเจ้ามหาศาสดาโลกมันจึงมีตอนหนึ่งที่ว่า พระพุทธเจ้าก็เลยถามอุทกดาบสว่า ทำไมไม่สามารถพ้นทุกข์อย่างถาวร อ้าวก็มันก็อย่างเก่งก็ทำได้แค่มันดับสังขารได้ชั่วคราว ในฌานที่8แต่มันไม่สามารถดับได้ถาวรหรอกเพราะว่าสังขารมันดับไปยังไงมันเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งเดี๋ยวมันก็ปรุงแต่งอีกมันก็ต้องกลับคืนมาปรุงแต่งอย่างเดิม อธิษฐานจิตเข้า ฌานที่8 3 วัน 5 วัน 7 วันพอพ้นกำหนดปุ๊บมันก็ กลับมา ปรุงแต่งตามเดิมมันไม่สามารถที่จะ ดับได้ถาวรถ้าไปดับที่สังขาร พระพุทธเจ้าเลยถามอุทกดาบสว่าแล้วไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์อย่างถาวร ได้เหรอ ไม่มีทางเลยเหรอที่จะพ้นทุกข์อย่างถาวรได้ อุทกดาบสกล่าวว่ามีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีอุทกดาบสก็รู้ว่ามีอยู่ พระเจ้าว่า อ้าว อะไรล่ะที่จะพ้นทุกข์อย่างถาวรได้ จะต้องไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ที่ไม่ปรุงแต่งนี่แหละ จะต้องไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งจึงจะพ้นทุกข์ถาวรได้ แต่ อุทกดาบสกล่าวว่า เราไม่รู้วิธี นั่นแหละ พระพุทธเจ้า จึงมา พบ ใจพบธรรมถึงใจถึงปฏิพานคือ ใจที่เป็นภาษาสมมุติของธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ที่เป็นวิสังขาร หรืออสังขตธาตุอสังขตธรรม ทำไมพุทธเจ้าจึงมาพบธรรมชาติ ที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ หรือเรียกว่าธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง ก็เพราะพุทธเจ้าเนี่ย ได้ปล่อยวางธรรมชาติที่ปรุงแต่งหมดสิ้น อะไรเล่าที่เป็นธรรมชาติปรุงแต่ง สิ่งที่อยู่ภายนอกพระองค์ทั้งหมดนอกตัวพระองค์ทั้งหมดพระองค์ปล่อยวางหมด พระองค์ปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกตัวพระองค์หมด พระองค์ยอมสละ ราชบัลลังก์ ที่มี ทุกอย่าง ยอมสละ ครอบครัวภรรยาและลูก ยอมสละ ทุกอย่างเลยความสุขสะดวกความสบายทุกอย่าง พระองค์สละสิ่งที่ปรุงแต่งภายนอกทั้งหมดรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พระองค์สละหมดสิ้น เสร็จแล้วก็พระองค์ก็มา สละรูปขันธ์ ไม่กลัวตาย จนกระทั่งอดอาหารอดน้ำแล้วก็กั้นลมหายใจไม่กลัวเกรงต่อความตาย พระองค์ สละรูปขันธ์ที่เป็นความปรุงแต่ง และพระองค์ก็ มาสละนามขันธ์คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สละนามขันธ์ เข้าถึงธรรมชาติที่พ้นจากความปรุงแต่งเพราะ สละความปรุงแต่งหมดสิ้น พ้นจากสภาพปรุงแต่ง จึงเข้าถึงธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่งคือความไม่ปรุงแต่ง พระองค์สละอันสุดท้าย คือ สละความสุข ความสุข ภายในใจ ที่พระองค์แสวงหาหรือนิพพาน พระองค์ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สละ แสวงหาความสุข ที่เป็นที่สุดของความสุข คือ สามารถอยู่ในความสุขนั้นน่ะได้อย่างถาวรตลอดไปไม่ต้องกลับคืนมาสู่ความปรุงแต่ง ในขณะที่ยังไม่ตายโดยไม่ต้องฆ่าตัวให้ตายฆ่าสังขารให้ตาย แต่เข้าถึงธรรมชาติ ที่มันไม่ต้อง เข้าไปชั่วคราวแล้วก็ต้องฟื้นกลับมาเหมือนชาติที่8 ท่านพ้นจากสภาพที่เป็นสังขารปรุงแต่งที่มันดับไปด้วยเจือขาวแล้วต้องเกิดอีก คือเข้าถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับ ด้วยการปล่อยวางหมดสิ้น และพระองค์ก็ ปล่อยวางสุดท้ายคือ ความปรารถนาความสุขที่ทุกข์ไม่มี เพราะมีกล่าวไว้ใน อะไรนะ ในคิริมานนทสูตรนะ ที่ว่าอานนท์ ตถาคต ละหมดทุกสิ่งแล้ว แล้วรู้อย่างเดียวที่ไม่ได้ละก็เพราะว่าปรารถนาความสุขอันเป็นที่สุด ที่ไม่มีความทุกข์เจือปนเลย แต่ด้วยบารมีของพระองค์ขนาดนั้น บำเพ็ญเพียรมาถึงขนาดนี้ ไม่สามารถที่จะ แยกสุขออกจากทุกข์ได้ ใช้ความเพียรจนถึงที่สุดที่ยากที่ใครจะเพียรได้ อดอาหารก็แล้วอดน้ำก็แล้ว กั้นลมหายใจก็แล้ว ไม่สามารถแยกสุขออกจากทุกข์ได้คือให้มีแต่ความสุขและทุกข์ไม่มีอย่างเป็นอมตะ จึงปล่อยวางความปรารถนาความสุขคืนให้แก่ทุกข์ไป นิพพานก็เข้าสวมเลย เพราะความสุข ที่ปรารถนานั้นและผู้ปรารถนาความสุขนั้น มันก็ยังเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยา วิญญาณังในปฏิจจสมุปบาท ถ้ายังมีความปรารถนาสิ่งใด ย่อมมีความทุกข์ สิ้นปรารถนาจึงพ้นจากทุกข์ จึงพบธรรมชาติที่ มันพ้นจากความทุกข์ทั้งมวล คือธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้เรียกว่านิพพาน นิพพานธาตุ ไม่ยึดถืออะไร ไม่เอาอะไรไม่ปรารถนาอะไร จึงพบธรรมชาติหนึ่งที่ ไม่ใช่เป็นความสุขที่เกิดจากอามิส เป็นความสุขโดยธรรมชาตินั่นเอง เรียกว่าเป็นความสุขที่ปราศจากอามิสไม่ใช่เป็นความสุขที่ต้องการอามิส ความสุขที่เป็นอามิสมันหมด สิ่งที่ได้สัมผัสได้เสพแล้ว มันก็กลับมามีความทุกข์มีความอยากได้ ต่อไปอีก เมื่อยังมีอามิสเป็นเครื่องล่อ เมื่อได้เสพแล้ว ความโหยหามันก็ไม่สิ้นมันก็จะต้องอยากได้เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆความโหยหามันจึงไม่สิ้น มันยังมีความทุกข์อยู่ แต่ความสุขที่ไม่มีอามิสเจือปน ความสุขที่พ้นจากสังขาร เป็นนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่า จะเหนือกว่าความสงบจากความปรุงแต่ง เป็นไม่มี
ที่พระองค์ตรัสรู้ปฏิจจสมุปบาทก็คือ ที่หลวงตาพูดว่า เมื่อท่านสิ้นปรารถนาในความสุขที่ทุกข์ไม่มี มันก็คือการท่านเห็นความจริงของเวทนา จริงๆเวทนาที่มันมีสองหน้าที่มันอธิบายไว้ในวงจรปฏิจจสมุปบาทมันมีสู่สองหน้า แต่ด้วยความโหยหาหน้าหนึ่งของมันที่เราอยากให้เราเป็นความสุขที่ทุกข์ไม่มีนั้นและเราผลักไสหน้าแห่งความทุกข์ที่มีอยู่ในวงจรนั้น มันจึงเกิดเป็นตัณหา เป็นอุปทานตามมา และความเป็นตัณหามันก็นำไปสู่การที่เกิดมีตัวตน อยู่ชัดเจนในการเกิดตัณหา เมื่อพระพุทธองค์เห็นความจริงตรงเวทนานี้วาง ความปรารถนาในเวทนาลงได้คือวางตัวตัณหาลงได้ความเป็นตัวตนท่านก็ดับลง ผมว่าทั้งหมดมันก็อยู่มันอธิบายได้ภายในวงจรปฏิจจสมุปบาทตัวนี้อย่างชัดเจนว่า ท่านตรัสรู้อะไรกันแน่ และความจริงตรงนี้ถ้าเรานำมาสู่แก่ใจทำไมเราถึงวางสังขารได้ เพราะเราจะเข้าใจได้ทั้งหมดว่าไม่ว่าเวทนาไม่ว่า จริงๆของความคิดสติปัญญาของเราทั้งหมดก็ตาม มันล้วนเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นเป็นสังขารที่หลวงตาพูดถึงปรุงแต่งขึ้นทีหลัง ทั้งสิ้น มันไม่ใช่จริงๆถ้าดูตามวงจรปฏิจจ์มันไม่ใช่ตัวเรา เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาทีหลังหลังจากที่ตัวความโง่นั้นมาจุติ และมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย ถ้าเราเข้าใจตรงนี้หมด ก็สามารถให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่มันเป็นในช่วงที่เรามี ผมว่าตัณหามันดับได้โดยการมองให้เข้าใจตรงนี้ ที่
มันยังเป็นสัญญาอยู่
ใช่ฮะ
ยังเป็นปัญญาที่สรุปยอดหรือขมวดปม
ครับ
แต่หลวงตาเห็นว่า ปฏิจจสมุปบาททุกตัว
ยังเป็นสังขารใช่ไหมฮะ
เป็นสังขาร
ใช่
ในปัจจุบันขณะนี้
ครับ
ปฏิจจสมุปบาททุกตัว ตั้งแต่อวิชชาเลย จนถึงนู่นเนี่ยอวิชชาสังขารา อวิชชาปัญญา สังขาราเนี่ย ไปจนถึงนู่นเนี่ย
ทั้งหมดมันเป็นสังขารปรุงแต่ง
ทั้งหมดเลยต้องถึงตัณหาอุปทานภพชาติ โสกปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะเป็นสังขารหมดเลย
ครับ
พ้นสังขารแล้วไม่มีสิ่งเหล่านี้เลย ไม่มีในปฏิจจสมุปบาททุกตัวเลย
ไม่มีปฏิจจ์เลย
ตั้งแต่อวิชชาจนถึงทุกข์เลย เพราะฉะนั้น อวิชชาจนถึงทุกข์เนี่ย12ตัวในปฏิจจสมุปบาท สังขารหมดเลย เมื่อเห็นแจ้งกับใจจริงๆว่า เมื่อหลงสังขารเมื่อไหร่เนี่ย ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย
หมุนติ้ว
ก็อยู่ที่สังขารนี่เลย เพราะอะไรเมื่อหลงสังขารปุ๊บจะมีตัวตนทันที ถ้าไม่หลงสังขาร ใจที่มันว่างเปล่า ที่เป็น วิสังขารเป็นสุญญตาเป็นอนัตตา ธาตุเป็น อนัตตาธาตุเป็นสุญญตาธาตุเป็นนิพพานธาตุ ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเลยในนั้น ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างที่มีทั้งหมดไม่ว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นหญิงเป็นชายพ่อแม่พี่น้องสมบัติพัสถานบ้านช่องอดีตปัจจุบันอนาคต มันอยู่ในสังขารหมดเลย
สาธุ
ปฏิจจสมุปบาททั้งหมดอยู่ในสังขารหมดเลย และรวมทั้ง การเดินมรรคอยู่ การพยายามปฏิบัติเดินมรรคอยู่ยังเป็นสังขารหมดเลย
หรือการปฏิบัติตามอริยสัจสี่ทั้งหมดก็ใช่หมด
เมื่อเราเห็นว่า ทุกอย่างเป็นสังขารหมดเลยไม่ว่าจะ การเดินมรรคหรือการเพียรปฏิบัติภายใน ที่มีการพยายาม มันก็เป็นสังขารหมด เพราะฉะนั้น ถ้าลงกระดิกขึ้นไปหลงมันเป็นสังขาร มันก็เต็มรูปของมัน ในทุกสมุทัยเลย ใน อริยสัจสี่แล้วก็ในปฏิจจสมุปบาทเลย พ้นสังขารแล้วพ้นจากปฏิจจสมุปบาทพ้นจากกิริยาจิต พ้นจากวัฏฏะสงสารที่เวียนว่ายตายเกิดโลกทั้งสามเป็นโลกของสังขารหมด การเวียนว่ายตายเกิดที่จะไปโลกทั้งสามเป็นสังขารหมด กามโลกรูปโลกอรูปโลกคือเป็นโลกที่เสพหมดเลยเสพกามเสพรูปฌานเสพรูปฌานเสพอรูปฌาน มันต้องอยู่ในสังขารเท่านั้น ต้องเป็นธรรมชาติฝ่ายสังขารเท่านั้นพ้นจากธรรมชาติฝ่ายสังขารแล้ว ที่เป็นสุญญตาธาตุ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย มันจึงไม่ต้องพูดถึงปฏิจจสมุปบาทและไม่พูดถึง อริยสัจสี่ไม่ได้พูดถึงโลกไม่ได้พูดถึงธรรมอีก ไม่ได้พูดโลกไม่ได้พูดธรรมไม่ได้พูดเรื่อง วิชาอวิชชาอีกเลย เพราะมันพ้นสังขารหมดแล้ว แล้วมันมีอะไรต้องพูด มันไม่มีอะไรต้องพูดอีกแล้ว เมื่อเห็นแจ้งแก่ใจเงี้ยมันไม่ต้องพูดคำว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตน ไม่ต้องพูดต้องพยายามเพียรรู้ละปล่อยวางอะไร มันไม่มีคำพูดอีกแล้วเพราะมันพ้นจาก กิริยา พ้นจากอาการพ้นจากความปรุงแต่งทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันใช้คำพูดบรรยายยังไงเพื่อไปสู่จุดนั้นด้วยสัญญามันก็ยังไม่ใช่หมด พอถึงธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแล้วมันเงียบ มันสงบมันสงัด มันไม่มีคำพูดว่าโลกหรือธรรม มันไม่มีคำพูดว่าวิชาอวิชชา ไม่มีคำพูดว่าเราเกิดหรือเราไม่เกิด ไม่มีคำพูดว่ายึดหรือไม่ยึด เพราะสิ่งเหล่านั้นยังพูดอยู่มันเป็นสังขารหมด เมื่อพ้นสังขารแล้ว มันก็ทุกท่านก็ไม่พูดกันแล้ว ได้แต่มองหน้ากัน
เขียนหนังสือยาก
มันยากที่สุดในการทำหนังสือเนี่ย
เขียนยาก
ไม่เป็นตัวอักษรก็ไม่ได้ เพราะมันจะทิ้ง พระสัทธรรมคำสอนไว้ในโลกมันเลยต้องเป็นพระไตรปิฎกมีตัวหนังสือนี่นะ
เลยทำให้พระพุทธเจ้าท่าน เอ่ยขึ้นมาว่าไม่รู้จะสอนยังไงหรือเปล่าคะ
มันจึงมีที่ว่า พระพุทธเจ้าตอน มหากัสสปะ บรรลุอรหันต์นะ บรรลุนิพพาน ยกดอกบัวขึ้นมาแล้วไปพูดสอนอะไรเลย ยกดอกบัวที่มีทั้งราก ขึ้นมา แล้วมาหยุดต่อหน้าพระมหากัสสปะนิพพานเลย ไม่มีคำพูดสอนเลย